ติดตามกันต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับประเด็นของสาวกำเงินสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ถูกทางคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งตั้งข้อสังเกตว่าเธอไปทำในสิ่งที่ไม่ควรทำหรือเปล่าในการเอาครอบครัวมาถ่ายคลิปลับและเอาไปขายในโลกออนไลน์
เทพนะใครสนใจคู่เทพ add ไลน์มาเลยนะคู่เทพ
คู่เทพนี่นะคะ นี่นะคะคู่เทพนะคะสองคนนี้นะคะสองร้อยห้าสิบถาวรตลอดชีพนะคะ มีคลิปให้ดูนะคะพี่มีทั้ง ทั้งเวททั้งทั้งอะไรมีมีทุกอย่างเลยค่ะพี่ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่องานผ่านหนูได้เลยนะคะ หรือว่าแคปตอนนี้ออกไปแล้ววงมาก็ได้เลยนะคะ ว่าสนใจสองคนนี้นะคะ ก็รีบๆเลยเลยนะคะ มีทุกท่าให้ดูเลยค่ะ ถ้าอยากดูแบบไหนนะคะ
พี่ไม่เคยมีหลักฐานอะไรจากเธอเลย
กล่าวหาได้ไงคะ
อย่าอย่านอกประเด็นกำเงินอย่านอกประเด็น อย่านอกประเด็นจะให้เปิดคลิปให้ดูไหมว่าคลิปตัวเองหรือเปล่าจะให้เปิดให้ดูป่ะ
ล่าสุดเรื่องนี้ทางทนายอนันตรัตน์เพชรหินหรือว่าทนายรักษ์ทนายความชื่อดังจากจังหวัดภูเก็ตออกมาบอกว่ากำเงินร้องขอให้มาช่วยโดยอ้างว่าเธอนั้นถูกมูลนิธิชื่อดังบิดเบือนข้อมูลจนทำให้สังคมเข้าใจจะผิดซึ่งเมื่อวานนี้ทางทนายรักษ์ก็ออกมาไลฟ์สดขึ้นคู่กับกำเงินพร้อมกับทนายพัฒน์ทนายเมียหลวงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งในระหว่างไลฟ์สดอยู่นั้นก็มีการพาดพิงไปถึงคุณต้นอ้อซึ่งหลังจากนั้นไม่นานคุณต้นอ้อก็ขึ้นมาไลฟ์สดพูดคุยร่วมด้วยซึ่งในระหว่างที่ไลฟ์สดอยู่นั้นก็ดูเหมือนว่าข้อมูลจากฝั่งของทนายรักษ์ไม่แน่นพองานนี้จากคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งสวนกลับโดยบอกว่าเขินบ้างไหมพูดอะไรออกมาศึกษานิดนึงศึกษาก่อนส่วนด้านทนายพัฒน์ก็ถึงขนาดบอกว่าสั่งเมาหรือยัง
เขาไม่ให้เข้าเห็นหน้าลูกแม่คิดถึงลูกมากเลยค่ะ
อย่างนี้ค่ะ เขาจะมีขบวนการของเขานะแม่เขาต้องมีเวลาในการสอบเด็กก่อน ช่วงแรกเขาไม่ให้เจออยู่แล้วค่ะ
ไม่ค่ะแต่ว่าก็พูดอยู่ในวิดีโอไว้ว่าไปแล้วก็เราเอาไปแล้วก็พรุ่งนี้ก็ตามดักไปแล้วก็ไปเจอได้เลย
เจอได้หนู
อ๋อยังยังค่ะยังยังยังค่ะยังค่ะ
ผมขออนุญาตคือพี่ต้นอ้อพูดถูก คือหลักของกฎหมายเนี่ยเจ้าหน้าที่เขามีอำนาจโดยตามพรบของเขา เขามีเขามีสิทธิ์เนาะเราต้องเข้าใจเหมือนผมบอกตั้งแต่ต้นชั่วโมงก่อนที่พี่ต้นอ้อจะขึ้นมาคือว่าเราเกิดมาเนี่ยโอเคแหละในบ้านเราถ้าเราปกครองกันได้เราเราไม่ได้มีปัญหากันน่ะเราจัดการกันเองไม่ว่าจะผิดถูกถ้าเรื่องไม่แดงไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ที่เข้าสู่มาตรการเนี้ยมันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ทำตามกรอบของกฎหมายซึ่งประกอบกับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะครับเชื่อว่าถึงวันสักวันหนึ่งไม่ว่าจะมีคดีหรือไม่มีมีกรอบกติกาเดี๋ยวเขาเชิญคุณแม่ไปสอบไปไปสอบกันทุกคนแหละสอบถามเดี๋ยวเขาก็คงให้ได้เจอฮะ แต่ว่า
มันก็มีกรอบของเวลาน้องโดนควบคุมตัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่ครับน้องน้องโดนเจ้าที่เอาไปตัวไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามวันนี้มันเกินไปเป็นหลายอาทิตย์แล้วผมว่าไม่มีกฎหมายไหนให้อำนาจถึงขนาดนั้นหรอกครับ
เอาไม่ใช่วันสองวันนี่เหรอพี่
ไม่ใช่
วันที่สิบสามค่ะ
วันที่สิบสามเดือนนี้ค่ะ
หนูหนูพูดไม่คล่อง
สองสามวันนี้นะพี่
อะไรทนายทนายรักอะไร รู้อะไรไหมเนี่ยก่อนจะพูดแรกมารู้ไหมเขินบ้างไหมเนี่ย
ฟังเป็นยี่สิบสาม
รู้เรื่องไหมเนี่ยฮะ
ยี่สิบสามสิบสามใช่ไหม
รู้เรื่องมาไหมก่อนคุณจะมารับทำคดี
สั่งเมายังพี่ทนายรัก
ก่อนคุณจะมารับทำคดีให้เขา
สั่งเมายังอ่ะ
ยังไม่เคยสั่งอะไร
เนี่ยคุณศึกษานิดนึง
สั่งยังอะเมานี่
ไม่ใช่โพสอะไรออกมาไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่ถามว่าสิบสามยี่สิบสาม
ศึกศึกษาก่อนศึกษาก่อน เออเขาลงไปบนไหนศึกษานิดนึง
ไม่ ผมไม่
วัน
ไม่ใช่จะมา
ได้สนใจหรอกครับ
สองวันนี้เอง
พูดอะไร
ว่าจะลงไปวันไหนถามวันไหน
คือคุณไม่ชอบดิฉันแต่คุณทำได้ค่ะ แต่คุณอย่ามาแทงสวนอะไรที่มันน่าเกลียดแบบนี้
ทนายอยู่ทาง
อย่ามาทำเป็นแบบว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่รัฐไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ คล่องค่ะ
ไม่ไม่ผมไม่เคยมีปัญหาเจ้าเนี่ยผมก็โทรไปหาพรรคพวกกันนี่แหละ
ไม่ใช่ เนี่ยคุณกำลังพูดเนี่ย คุณกำลังพูดอยู่เนี่ย คืออะไร
สองวันสองวันพี่ครับพี่
ผมถามว่าวันที่เท่าไหร่
มันนานเกินไปแล้วไม่มีสิทธิ์ควบคุมเด็ก
ผมถามว่าวันที่เท่าไหร่
คุณไปดูพรบคุ้มครองเด็กดๆ
แล้วคุณจะมาของขึ้นีทำไมคุณก็ต้องควบคุมสติหน่อยคุณจะไป
คุณไปดูพรบคุณอย่าแถเลยคุณอย่าแถเลยทนาย
ทำเหมือนในคลิปไม่ได้นะ
อย่าแถเลย
คุณจะไปทำเหมือนในคลิปไม่ได้จะไป
โอ้โห
จะไป
พี่ธรรมราชรับสายหน่อยเขาตีกันแล้วเนี่ยเนี่ยอยากเรียกพี่ธรรมราชมาเป็นกรรมการมากเลยเนี่ยเขาตีกันแล้วเนี่ย
เออแล้วก็พาเขามาบ้างจริงผมทักแกไปแล้ว
ไม่ใช่ คือคืออะไรไม่รู้เรื่องเลยพรบคุ้มครองเด็กคุณมาพูดว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์นั่นนี้ อะไรอะไร
ไม่ใช่ผมไม่ได้พูดว่าเจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์นะผมถามว่ามันกี่วันแล้ว
สองวันสองวัน
ที่ไปเออถ้าสองวัน
พี่
อยากมาช่วยเขา
ก็คือสองวันน่าจะ
พี่พี่ดู
แต่ไม่เ
ไปได้อยู่
ข่าวไหมพี่พี่ได้ดูข่าวไหม
ดี๋ยวอยากมาช่วยเขาแต่ไม่ศึกษาเลยเขาลงพื้นที่วันไหน
ไม่ได้ดูข่าวเลยครับผมเพิ่งรู้จักน้องกับเงินวันนี้ครับ
ไปศึกษามาก่อน
ผมไม่จำเป็นต้องศึกษาครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องปลีกย่อยแต่ผมถามแค่ว่าคุณไปด่าคุณไป
ตั้งแต่โทรศัพท์แล้วถูกถูกยึดเนี่ยโอ้โห ตายแล้ว มันไม่ปลีกย่อยนะ
มีเรื่องอะไรที่ว่าต้องต้องไปลงพื้นที่ทำไมน้องเขาไปเซ็นหลักฐานทำไมคุณไม่รับเลย
มันไม่ปลีกย่อยนะ เออมันไม่ได้ปลีกย่อยคุณทนาย เป็นทนายต้อง
ทำไมน้องกำเงิน
สองวันพี่สอง
ใส่ใจราย
เนี่ยทำหลักฐาน
วัน
ละเอียดนิดนึง
ไปทำไมคุณไม่รับเลย รับหรือยัง
ใครส่งหลักฐานอะไร
น้องเขามีหลักฐานอยู่เคยถามเขาไหมว่าคุณมีอะไรมาแก้ต่างไหมเคยถามเขาไหม
อันนั้นเขาต้องไปแก้ต่างกับตำรวจนะคะ
ไม่ใช่เขาแก้ต่างคุณก่อนสิคุณเป็นต้นเรื่องอะ
ฮะ เอ้าดิฉันเพิ่งกลับมาถึงกรุงเทพเมื่อวานนี้คุณอะไร
ก็นี่ไงวันนั้นเขาตอบไปแล้วว่าไอ้เขาไม่มีโอกาสได้คุยกัน
ไม่ใช่ตอนนั้นนะตอนที่มีเรื่องกันทำไมไม่ถามน้องเขาล่ะครับว่าน้องมีอะไรกันบ้าง
น้องเขาไม่ได้มีอะไรให้เลยค่ะไม่ได้มีอะไรมาให้ค่ะคุณ
ไม่ก็ถามก่อนคุณได้ถามไหมมีอะไรมาบ้าง คุณได้ถามไหมว่าเขามีอะไรมาบ้างลิสต์รายการไว้แล้วมาส่ง
คุณนี่แบบเนาะ
มัน
ทีหลังได้
มันไม่ใช่หน้าที่เจ๊ต้นอ้อ
อะไร
มันไม่ใช่หน้าที่เจ๊ต้นอ้อ
ไม่ใช่แต่แต่หน้าที่ของเขาคือไปหาน้องเขากับครอบครัวแต่พอน้องเขาจะจะพูดอะไรขึ้นมาบ้างไม่ได้เหรอมันอย่างเงี้ยไม่
โค้งมาเลยเหรอ ได้ได้
เออตอนเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยเจ๊ต้นอ้อแกพูดแล้วว่าถ้ามีหลักฐานส่งให้พี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ส่งให้ตำรวจ
แต่เขาวันนั้นนะนะวันนั้นนะวันนี้มันได้ดิวันนี้พูดอะไรก็ได้แต่วันนั้นนะนะที่มัน
วันนั้นมันไม่มีโอกาสไงเขาทะเลาะกัน
วันนี้เขาร้องขอจะส่งให้อ้อดูไงอ้อก็
ทะเลาะน้องเขาอะ
เออวันนั้นเขาไม่ได้บอกแล้วเมื่อกี้นี่เดี๋ยวนะเมื่อกี้น้องกำเงินก็บอกว่าวันนั้นน่ะเขาพูดอย่างเดียวเขามีหลักฐานเขาอยากจะส่งให้เป็นหลักฐานด้วยเขาพูดอยู่
รับนะ วันนั้นเขาไม่ได้ร้องขออะไรนะคะคุณทนาย ใช่
ได้ยินอยู่นี่ได้ยินด้วยกันนี่สาม
ไม่ไม่ไม่คือหมายถึงว่าได้ถามเขาไหมน้องเขาพูดว่า
สามหมื่นคนนะช่องผมอ่ะพี่ต้นอ้อไอพี่ทนายรัก
น้องเขาพูดว่าจะให้หลักฐานแต่ปัญหาคือว่าผมถามว่าเจ๊
ไปนอนเลย
พี่แกเนี่ยพี่เคยถามเขาไหมว่ามีหลักฐานอะไรบ้าง
มีคำถามอื่นแล้วเนาะ
เพื่อเป็นความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายไง อีกฝ่ายหนึ่งผมไม่รู้คือใคร
อ๋อ วันนั้นที่อ้อไปนะคะพี่ธนายพัฒน์อ้อจะบอกว่าเริ่มต้นเลยเรื่องนี้เนี่ย
เชิญฮะ
เราจะลงพื้นที่ก่อนสงกรานต์ด้วยซ้ำ แต่มันติดวันหยุดอ่ะโอเคคุยกับเจ้าหน้าที่ใหม่เจ้าหน้าที่เขาก็ลงไปก่อนอ้ออยู่แล้วอ่ะพอลงไปปุ๊บมีปัญหาเรื่องของการปะทะกาคารมกันทางบ้านกำเงินไม่ยอมไม่รับทราบข้อกฎหมายอะไรกูไม่สน
อ่า
ใช่หนูไม่เถียงไม่
ณ ตอนนั้น
คุณน้ำ
เถียงกับพ
อ่า
พวกหนูยัง
ณ
มเลย
ซื้อนม
ตอนนั้น
สองร้อยซื้อคู่เข็มให้พร้อม
ใช่ พอมาวันที่อ้อไปเนี่ย
พวกหนูไม่ได้เถียงพม
คือหลักฐานเขามันพร้อมหมดแล้ว
เดี๋ยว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  นะก่อนก่อนหน้านี้มีไปเจ้าหน้าที่เขาไปดูครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหม่
ใช ใช่ใช่ค่ะใช่แต่เขาไปในเรื่องที่เอ่อพ่อเนี่ยไปแจ้งความว่า
ไม่ได้เถียงค่ะก็คือ ก็ซื้อเครื่องดื่มซื้อทุกอย่าง
ถูกปลอม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้ให้ให้พี่ต้นอ้อพูดก่อน
ซึ่งภายหลังจบไลฟ์สดได้ไม่นานค่ะ แต่คุณต้นอ้อเป็นหนึ่งก็ออกมาโพสต์ข้อความแหละค่ะว่า ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับฟังอ้อมอบหลักฐานที่ได้มา ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดแล้ว ส่วนไหนที่กำเงินเสียหายจากการกล่าวหา เรื่องพ่อของกำเงินที่ถูกกล่าวหา ว่ากระทำกับลูกสาวตัวเองก็ไปแจ้งความได้เลย ประชาชนตั้งข้อสงสัยได้ และส่งให้ตำรวจตรวจสอบได้ แต่สำหรับอ้อไม่เห็นคลิปที่มีหน้าพ่อกับลูก เห็นแต่คลิปแม่กับลูกเชิญชวนเข้ากลุ่ม ส่วนคลิปที่ถูกกล่าวหาตำรวจก็ต้องตรวจสอบ และเจ้าหน้าที่พมก็ต้องสอบเด็กอีกหลายขั้นตอน เรื่องนี้อ้อต่อสู้เพื่อปกป้องเด็กที่ยังเป็นเยาวชนเท่านั้น ต่อให้เด็กไม่ร้องขอก็ตาม อ้อเองไม่เคยรู้จักหรือมีปัญหากับกำเงินแต่อย่างใด วันนี้อ้อพยายามย้ำและบอกกำเงินหลายๆอย่าง อ้อไม่รู้น้องจะเข้าใจในสิ่งที่อ้อสื่อหรือไม่ แต่อยากจะบอกน้องนะ ทุกคนเคยผิดพลาด ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าน้องสำนึกผิด พี่เชื่อ สังคมให้อภัย ให้โอกาสเสมอ พี่ไม่เคยกลัวการถูกฟ้องในการทำงาน และทำหน้าที่ของพี่ตรงนี้เลย ใครจะแทงสวนตามสบายนะคะ อ้อไม่เคยกังวลใดๆ เพราะอ้อเชื่อว่าสิ่งที่อ้อทำอยู่ตอนนี้ เป็นประโยชน์มากกว่าเป็นโทษกับเด็กๆแน่นอน
ใครมาร้องคุณต้นอ้อให้ไปลงพื้นที่ มีผู้เสียหายหรือครับ รู้จักคำว่าพรบคุ้มครองเด็กไหมคะ พรบคุ้มครองเด็กเนี่ยเจ้าหน้าที่รัฐสามารถที่จะเข้าไปดูแลเด็กได้ เอาเด็กออกมาคุ้มครองได้ รู้จักไหม ก่อนจะทำอะไรหาข้อมูลนิดนึง อย่า เอ็น จี โอ